วิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบิน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จัดแข่งขันการบินเสมือนจริง โดยเครื่องจำลองการบิน ภายใต้โครงการ Flight Simulator Landing Challenge สองพันยี่สิบห้า เปิดโอกาสให้เยาวชนได้สัมผัสประสบการณ์บินเสมือนจริง ผ่านเครื่องจำลองการบิน เสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่ออาชีพนักบิน และจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้กับผู้ที่มีความใฝ่ฝันในเส้นทางการบิน พร้อมเปิดตัวหลักสูตรปริญญาตรี ควบใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรี ในระยะเวลา สามจุดห้า ปี ตอบสนองต่อความต้องการแรงงานในอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ที่มีความต้องการกำลังคนสูงสุด
ซึ่งตอนนี้มหาลัยธุรกิจบัณฑิตโดยวิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบินเราก็ได้ทำหลักสูตรร่วมกับทางโรงเรียนการบินไทยอินเตอร์ฟลายอิงนะคะเป็นหลักสูตรนักบินนะคะซึ่งก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะโดยใช้เวลาเรียนประมาณสามปีครึ่งนะคะโดยค่าใช้จ่ายที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะตัวจุดเด่นของหลักสูตรนะคะก็เป็นการทำความร่วมมือกับทางโรงเรียนไทยอินเตอร์ฟลายอิงนะคะเด็กที่เรียนกับเราเนี่ยก็คือเรียนในหลักสูตรสี่ปีปกติในสาขาการจัดการเทคโนโลยีการบินและการอำนวยการบินนะคะโดยในขณะเดียวกันก็จะเรียนคู่ขนานไปกับการเรียนภาคปฏิบัติเอ่อภาคภาคทฤษฎีและปฏิบัติของทางโรงเรียนไทยอินเตอร์ฟลายอิงนะคะซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลกันทั้งสองฝ่าย